แชมเปี้ยนของ UNFPA คนแรกของเมืองไทย
ค่ะ
ค่ะ
มีแบบแรงบันดาลใจอะไรบ้างไหมคะที่ทำให้แบบพี่ตินาเนี่ยอยากจะส่งเสริมในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศ
ตินาคิดว่ามาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยความเสมอภาคทางเพศเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก
จริงค่ะพี่
นะคะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงกับ
เท่ากันเป๊ะ
เท่ากันเป๊ะ
เท่ากันแบบ
ค่ะ
ใช่สิ
คือความเสมอภาคเนี่ยต้องบอกก่อนเลยที่นากำลังพูดถึงเรื่องของความรู้สึก
ค่ะ
สิทธิ์ในสังคม
ครับ
แล้วก็ การให้โอกาสนะคะในการทำหลายๆอย่างที่ตัวเองรักที่ตัวเองเป็นเราไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความเสมอภาคเพราะ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงเรื่องของ สรีระใช่ไหมคือผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยคือมันต่างกันอยู่แล้วล่ะ
อ่าฮะครับ
มันไม่มีทางที่จะเสมอภาคกันได้
แต่ตินาเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาถึงทุกวันนี้เนี่ย ความเสมอภาคทางเพศนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกเพศหรือทุกวัยเนี่ยทุกคนควรจะได้รับโอกาสแล้วก็ควรจะได้รับ ความคุ้มครองความปลอดภัยเท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีข้างบนนะครับผม
ทำไมไม่เคยรู้จักเธอนั้นวันแหละหัวใจ ดูสิเธอมาจะสักฮะ
ตึก
ด้านบนใช่ครับ
นี้เป็นออฟฟิศที่สวยมากนะครับขอโทษนะครับวันนี้เสียงดังนิดหน่อยนะครับไม่รบกวนนะ
ใช่ครับ ไม่ทำงานกันเหรอครับ
เขาพักเที่ยง
ตอน นี้มัน บ่ายโมง 20แล้วไม่ทำงานกันเหรอ
เขาพักอยู่เขาพักถึง4 โมงเย็นเลย
เอาเหรอ
เออ
อ๋อวันนี้วันศุกร์ทำงานครึ่งวันอ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ดีเราจะได้ร้องยาวๆไง
ใช่ไม่รบกวนนะไม่เสียงดังเนาะ ถ้ารู้สึกว่าเสียงดังก็ออกมาเต้นกันเลยดีกว่า
แต่เสียดาย
ยังไงฮะ
เราไม่ได้ร้องเพลงเร็วทุกเพลงอะดิ
อ๋อ
มีเพลงช้าด้วย
จริงๆวันนี้เราไม่ได้มา
ครับ
หลักๆเราไม่ได้มาคอนเสิร์ตไม่ได้มาร้องเพลง
ใช่ใช่ วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันครับ อย่าโยนเร็วเดี๋ยวนี้
วันนี้มากับนินจา
<laughs> ใช่
มาพบปะกับเขาเรียกอะไรนะพนักงานออฟฟิศที่นี่
ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วสารภาพเลยไม่รู้เลยว่า
ว่า
งานอะไรรู้แต่ว่ามาหาพี่ตีนาอย่างเดียว แค่นี้ รับงานนี้ว่าแค่นี้เอง
แอบเห็นป้ายข้างๆใช่ไหม ร่วมบริจาคสนับสนุนกองทุนเห็นไหม
เนี่ย สารภาพไปวันนี้
ผม สารภาพเลยพี่ผมเดินมาปุ๊บเดินกำลังจะขึ้นไปห้องพักขึ้นไปหาเจอออยปุ๊บออยวันนี้พี่ตินามาด้วยเว้ยเฮ้ย ไอ้นี่บอกมึงเพิ่งรู้เหรอเพลงช้าของพวกเรามีอะไรบ้าง นั่นแน
สุดยอ่ด โอ้โห นึกว่า Impact ขอบคุณไม่ผิดนะฮะ มีน้องคนหนึ่งแอบดูเนื้อตามด้วยเช็คว่าผิดไหม วันนี้ผมร้องไม่ผิดนะฮะ
โอเคไม่ผิด มา เมื่อกี้ช่วยออยร้องแล้วเดี๋ยวช่วยร้องผม
ทั้งที่ไม่มีวัน ยังไม่ห้ามใจ แค่ขอได้เข้าใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ก็เพราะเธอมีความ อย่าสนใจเลยอย่าสนใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ไม่ขอให้เธอมารัก ก็เพราะเธอมีความหมาย อยากให้เข้าใจ ไม่
คิดว่าเธอไม่รักกัน